สบายดีพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเวียดได้เข้ามาวัดมหาโชคพี่น้อง นี่พี่น้องสิถ่ายให้เบิ่งพญานาคสององค์นี่ สิถ่ายแต่ให้ถ่ายแต่หาง ไปฮอดหัวของเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นมีความงามและก็ความล่ำลือส่ำใด และก็ความอ่างามของเพิ่นนี่งามส่ำใด นี่พี่น้อง เริ่มต้นเลยนี่ โอ้ก็ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็แดดๆร้อน นี่คืออ่าพระอิหยังเกาะเพิ่นว่าอ่าข้าพเจ้าก็บ่บ่จักบ่รู้จักชื่อของเพิ่นเนาะก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออืมนี่ข้าพเจ้าสิย่างเข้าไปใกล้ๆเลย แต่ยังบ่ทันได้ไหว้พี่น้องเข้ามาเข้ามายังบ่ทันได้ไหว้ก็ถือว่าคนบ่หลายพี่น้องมื้อนี้คนบ่ทันหลายเนาะเดี๋ยวข้าพเจ้าสิอ่ากลับไปด้านหลังของเพิ่นนี่พี่น้อง ถือว่าความใหญ่โอ้ยเบิ่มเทิ่มเลยพี่น้องข้าพเจ้าก็หากเห็นใหญ่ใหญ่นี่จะว่าเกือบใหญ่กว่าอยู่สวรรค์อยู่พี่น้องเนาะโอ้ถือว่าเป็นคู่ผัวเมียกันเด้คือว่าเนาะอืมมีสีเขียวและก็สีทองพี่น้องแต่ว่าความสวยความงามของเพิ่นก็โอ้ยบ่ธรรมดางามแฮงพี่น้องเนาะนี่ข้าพเจ้าได้มายืนอยู่ในจุดวางกลางของเพิ่นละมันแดดพี่น้องแดดแห้งแดดแห้งเด้อข้าพเจ้าลูกหลานขออนุญาตถ่ายคลิปเฮ็ดคลิปลงโซเชียลขอให้มีผู้ชมมีผู้ติดตามหลายๆนี่ข้าพเจ้าสิถ่ายแต่หัวไปฮอดหางเนาะ <coughs> พุ่นพี่น้องเห็นบ่ยังลงหลุมอีกมีมีลงหลุมอีกเด้พุ่นถือว่าความยาวความใหญ่พี่น้องโอ้ยเบิ่งมุมนี่โอ้ยโคตรเท่พี่น้องโคตรงามเว้าผิดขอโทษเด้อ <laughs> สวยงามขนาดพี่น้องอ่ะส่ำนี้ล่ะพี่น้อง